สนับสนุนข่าวโดย Night Wish Group และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววัน หลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ได้เกิดพายุฝนกระหน่ำนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ทำให้ถนนหลายสายได้เกิดน้ำท่วมขัง และถูกตัดขาด บางจุดมีน้ำท่วมสูง ห้าสิบ เซนติเมตร ถึง หนึ่ง เมตร โดยเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ร้อยตำรวจเอกบุญเสริมเงินพรวน รองสารวัตรจราจรสภ.หนองปรือ ได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์เก๋งของประชาชนจมน้ำ ที่ถนนเลียบทางรถไฟ ซอยเขาน้อย เขาตะโล บริเวณสถานีสูบระบายน้ำ ป้องกันน้ำท่วมสถานีที่ สี่ บ้านเขาตะโล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบ จากการตรวจสอบบริเวณดังกล่าวเป็นแอ่งกระทะ และมีน้ำท่วมขังอยู่ พบรถยนต์เก๋งยี่ห้อ Mercedes-Benz หมายเลขทะเบียนงองูชอชิง ห้าห้าสี่ศูนย์ ชลบุรี สีเทา โดยมีนางสาวสุกัญญา เรืองสวัสดิ์ เป็นผู้ขับขี่ ได้ถูกน้ำท่วมจนมิดคัน เจ้าหน้าที่ใช้กำลังกว่า สิบ คน ช่วยกันดึงรถขึ้นไปจอดข้างทาง เพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนสามารถสัญจรผ่านได้ สอบถามนางสาวสุกัญญา เรืองสวัสดิ์ เจ้าของรถ เล่าถึงนาทีเฉียดตายว่า ในช่วงก่อนเกิดเหตุ ตนได้ขับรถมากับลูกชาย ได้มีฝนตก และเห็นว่าฝนได้เบาลงแล้ว จึงได้ขับรถไป แต่ในจังหวะนั้นได้มีน้ำหลากจากพื้นที่สูง ลงมาทำให้รถลอยหมุนตัว ไหลตามทิศทางของน้ำ ซึ่งไม่สามารถบังคับพวงมาลัยรถได้ และตัวเครื่องยนต์ก็มาดับลง จึงตั้งสติก่อนจะลดกระจกลงมา แต่ไม่สามารถเปิดประตูรถได้ เนื่องจากภายนอกตัวรถนั้น ได้มีแรงกดดันของน้ำอยู่ ปริมาณของน้ำได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบท่วมมิดหัว แต่ยังโชคดีที่มีเจ้าหน้าที่มางัดกระจก และช่วยดึงตัวออกมาได้ทัน และอยากเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนน หากเกิดฝนตกหนักๆ ให้หลีกเลี่ยงการใช้ถนนเลียบทางรถไฟ ด้านนายชาญวิทย์ โปชัยคุปต์ พนักงานบริษัทดูแลระบบน้ำเสียของเมืองพัทยา เล่าว่าในขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่ดูแลสถานีสูบน้ำอยู่นั้น ได้มีรถยนต์เก๋งคันดังกล่าว ขับลุยฝ่าน้ำมา จู่ๆรถเกิดลอยหมุนตัว และไหลไปทางร่องระบายน้ำ ตนเห็นท่าไม่ดี จึงได้ลุยน้ำลงไปดู ขณะนั้นน้ำกำลังท่วมมิดหัวคนขับรถ และคนนั่งข้างคนขับ ตนและเพื่อนจึงได้รีบงัดกระจกรถจนแตกละเอียด และรีบดึงตัวทั้งสองคนขึ้นมาจากน้ำ ด้านร้อยตำรวจเอกบุญเสริมเงินพรวน รองสารวัตรจราจรสภ.หนองปรือกล่าวว่า ขณะที่เกิดฝนตกมาอย่างหนักบริเวณดังกล่าว มักจะมีน้ำท่วมขังเป็นประจำ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ จึงอยากวอนให้เมืองพัทยานำป้ายมาติดประชาสัมพันธ์ในขณะที่ฝนตก เพื่อเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ได้เห็นว่าบริเวณดังกล่าวมีน้ำท่วมขังเยอะ ไม่สามารถผ่านได้ เพื่อป้องกันการเกิดเหตุการณ์ดังเช่นวันนี้
ก็มาลงตรงกลาง
กลางแล้วมันดูดรถเราด้วย
แล้วรถก็เป็นไงครับบังคับไม่อยู่เลยมันลอยเลยครับ
ต้อง มันหักพวงมาลัยไม่ไปมันไม่ไปปุ๊บมันเกิดลอยตัวพอมันลอยตัวรถมันหมุนหมุนหมุนรอบตัวอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วซึ่ง control ไม่ได้แล้วอ่ะแล้วเครื่องมันก็ดับ
ครับ แล้วพี่ทำไงต่อครับ
มันก็ลอยลูกก็บอกว่าตั้งสติเปิดกระจกแต่อย่าเปิดรถว่าดูที่ว่ามันจะเอายังไงพอทีนี้น้ำมันท่วมเข้ามามิดแล้วก็เลยเอาหัวลอยคอขึ้นมาแล้ว
ครับ อ๋อมิดคันเลยเหรอครับ
พี่กู้ภัยช่วย
อ๋อมิดมิดท่วมคันเลยเหรอครับ
โอ้มิดท่วมเลย
ก็เลยออกมาฝากเตือนอะไรหน่อยไหมพี่
อืม ก็ฝากเตือนชาวพัทยาเนาะอย่าวิ่งรถฝนตกเวลาช่วงเส้นเส้นเส้นรางรถไฟ
ครับ
ให้หลีกเลี่ยงรางรถไฟแล้วกัน ว่าอันตรายถึงตาย ถ้าวันนี้มันเป็นกลางคืนอ่ะ
อ๋อถ้าเป็นกลางคืนก็จะ
เจ๊กลางคืนมันก็ไม่มีใครช่วยเรา
ไม่มีใครเห็นใช่ครับแต่รถนี่ลอยตกอยู่ในสภาพอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เออ ใช่มันตกแล้วแบบดูดเข้าหนองน้ำเข้าคลองเลย มันดูดเข้าคลองอ่ะ
อ๋อมัน